เอ้ยแตกทั้ง้สามครับพี่น้อง
โอ ยทั้งสามนะครับ
แตกสามมือเก่าอันนี้เบ้าน้อยจะเปรียบเทียบหลายอย่างนะครับพี่น้องเอาแบบบ่มีหัว เอาแบบบ่มีหัวพร้อมแต่ว่านี่ครับติดเบิดครับพี่น้องนี่เอาแบบบ่มีหัวติด
ขนาดขนาดมุ้งคอเนาะ
ครับบ่มีขอติดเบิดแบบนี้แตกงามพี่น้องบ่มีขอเป็นไดแก่ๆเนี่ย
ลองดู
งาแก่เป็นได งาแก่ก็แตกคือกันบาวิดนั่นแตกเบิดพี่น้องนี่ครับ
โอ้แตกเบิดนะ
งามเหมือนครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้แตกสองเนาะ
แตกเบิด แตกสามก็นี่เริ่มงอกแล้ว
สามบ่โอ้โอ้ทั้งนี้ก็แตก
เริ่มงอกแล้ว
โอ้เริ่มงอกเบิดแล้วครับพี่น้องแตกเบิดแล้วครับนี่ออกแตกยอดเบิดครับพี่น้องครับถือว่ามาตรฐานเอาฟิตไว้มื้อนี้บ่าวน้อยจะพามาเบิ่งหมกม่วงทับกิ่งคือเอาล่ะครับ ที่บ่าวน้อยทาบไว้นะครับครับ พาพี่พาน้องมาชมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกสวนหนึ่งครับพี่น้องตัวนี้ก็จะทาบได้ประมาณสองอาทิตย์พี่น้อง อาทิตย์กว่าๆนะครับยังไม่ถึงสองดีครับ จะพาไปเบิ่งที่ว่าบ่าวน้อยทาบไว้นะครับอยู่มุมมุนครับให้บ่าวประวิตรไปหาอยู่ จะเปรียบเทียบให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับระหว่าง ไอ้ว่าผิดครับพี่น้องเสียบกิ่งนะครับเสียบกิ่งบักม่วง จะเปรียบเทียบให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งระหว่างกิ่งน้อยกับกิ่งใหญ่ครับพี่น้อง ระหว่างกิ่งเล็กกับกิ่งใหญ่แบบใดสิติดเร็วกว่ากันนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องสองอาทิตย์กว่าๆนี่ครับพื้นที่ของตัวนี้กับประมาณหกไร่ครับพี่น้อง ที่ทาบสวนนี้พี่น้องบ่หลายหกเจ็ดไร่ประมาณนี้ครับสวนนี้นะครับ ตัดทาบไว้หกเจ็ดไร่นะครับเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ครับพี่น้องแต่ก่อนจะเป็นพันธุ์โอเมลคือกันครับ อันนี้ก็จะทาบคิงดาวิดคือกันนะครับพี่น้องนี่ครับ ประมาณหกเจ็ดไร่นะครับสำหรับสวนนี้จะ ความห่างนี่จะห่างจักหน่อยครับพี่น้องสวนนี้จะห่าง หกเมตรครับพี่น้อง หกเมตรนะครับสวนนี้นะครับ หกเมตร คูณสี่เมตรครับพี่น้องนี่ครับ หกเมตรคูณสี่เมตรครับสวนนี้ แต่ก่อนจะเป็นเป็นหกคูณสองครับพี่น้อง หกคูณสองนะครับเพิ่นจะขุดออกครับพี่น้องต้นหนึ่งอยู่นี่ ขุดออกไปเสียบกิ่งเอ้ขุดออกไปปลูกไม้ครับพี่น้อง นะครับก็จะแต่งแบบนี้ครับตอนขุดก็จะตัดแบบนี้ครับจงไว้ทำนี่เราขุดไปปลูกอยู่ไสเราเบ้าประวิตร นี่ครับเบ้าน้อยจะพามาชมครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็ไปชมของเบ้าประวิตรที่เบ้าประวิตรเฮ็ดไว้ แต่คือมัดต้นนี้มันแม่นอยู่บ่มีสองต้นนี้ที่มัดไว้เบ้าวิทย์
ต้นนี้ครับผมมัด
ฮะ
ผมมัดต้นนี้ ผมมัดต้นนี้แต่ว่าต้นนั้นผมผมมัด
มามันต้องมีสี่ตัวมัดงาหน่อยกับงาใหญ่ดิไว้ ผู้ใดแกะออกมีคนมาแกะออกบ่ อันนั้นอันนั้นของ ของตัวบ่อนบ่เฮ็ดไว้นะ แสดงว่ามีคนมาแกะออกเดี๋ยวนี้มันมีอยู่ นี่มันเสียไปต้นหนึ่งประวิตร มันเห็นต้นเดียว ต้นใหญ่ตัวนี้น่าจะเป็นกิ่งใหญ่หรือว่าต้นนั้นต้องไปเบิ่งก่อนมันเสีย นะครับ
แกะออกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมของบ่าวประวิตรก่อนครับพี่น้องไป ไปชมของบ่าวประวิตรก่อน ของผมเสียครับพี่น้องนี่ผมจะหมายไว้แบบนี้ครับนี่ นี่ครับไม้ไว้แบบนี้อันนี้ไม้น้อยอันนี้กิ่งน้อยครับมันน่าจะเป็นต้นนี้ กับต้นนั่นหรือว่าต้นนี้ กับต้นนี้นะครับต้องเบิ้งครับพี่น้องรุ่นเบิ้งน้ำกันนี่ครับ เอาของบ่าวประวิตรก่อนสองต้นของบ่าวประวิตรนั่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทุกอันเลยวะครับ
เปิดเบิ้งก่อนติดบ่ติด อ่าสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
เสื้อไผ่คือกันครับ
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆเบิ้งใกล้ๆดูนี่
เสื้อไผ่คือกันยังไม่ทันได้เปิดเบิ่งอยู่เดียว
เอาเบิ้งดูเอาติดบ่บ่าววิทย์นี่บ่าววิทย์เป็นผู้ทาบด้วยครับนี่ เอามาตรฐานอยู่พี่น้องนี่นี่ครับ
ติดยัง
ติดอยู่บ่ตายพี่น้องหัดไหมหัดไหม เด็กไหมพี่น้องนี่กำลังแตกยอดได้สองอาทิตย์พี่น้องแตกซ้ำนี่ถือว่าดี แต่ตัวนี้งาใหญ่เนาะ
ครับ
งาใหญ่ที่ว่าติดน้ำตาลแตกก้อนพี่น้องงาน้อยๆแบบนี้ยังได้แตก นะครับเอาปิดไว้ว่าวิทย์อืมนี่ครับเปิดกับเปิดเข้านึงครับน้องเปิดเบื้องปิดไว้คือเอา เบื้องต้นเดียวก็พอละมั้งต้นนี้ติดแสดงว่าต้นนั้นก็ติดคืออันของบ่าวประวิตรนี่ <laughs> โอ้ลมแรงจังหน่อยนะครับพี่น้อง ลมแรงจังหน่อย ต้นไหนสองต้นเนาะ
ครับเดี๋ยวลองเบิ่งอีกต้นหนึงก่อน
มัดดีๆมัดดีๆมัดตรงๆลมมันแรง มัดไว้คือเก่า เออต้นนี้ตรวจตรวจงาเดียวพอถือว่าผ่าน
ครับ
ถือว่ามาตรฐานแล้ว ถ้าไปเบิ่งของบ่าวน้อยครับพี่น้องมันบ่าวน้อยจะเฮ็ด สำหรับกิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่แล้วก็แก่จักหน่อย แล้วก็กิ่งน้อยอ่อนเอาเบิ่งต้นนี้
ขอรุ่นครับ
เอางาไหนเรียกงาไหนเรียกมา งาหนึ่ง
อ่านี่นะครับ
เอางานี้ก็เรียกมา
อ่าลองดู
นึงไหน ให้เพิ่นหัดเฮ็ดครับพี่น้องบ่าวประวิตรเพื่อจะได้สอนรุ่นต่อไป ถ้าเกิดรุ่นพี่เพิ่นกลับบ้านอ้าวมาตรฐานครับพี่น้องอืม
ว้าว
แตกคือกันพี่น้องอาทิตย์หน้าก็ได้เช็คแล้วครับนี่ได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้เช็คนี่ก็แตก ตัวนี้ก็แตกสรุปแล้วงาติดน้ำตาลแตกดีครับพี่น้องแตกดีอยู่งาติดน้ำตาลนี่นี่ติดน้ำตาลหน่อยนึงตัวนี้ก็ติดน้ำตาลคือกันครับพี่น้องแต่ว่ายังทันได้แตกบ่ไปยังอีกอาทิตย์นึงเอาปิดไว้แสดงว่าบ่ตายติดเบิดบ่ประวิตร
ครับ
บ่ตายดอกติดเบิดละมาตรฐานอยู่จำไว้
ครับ
วิธีการทาบไอ้วิธีการเสียบกิ่งก็จำไว้ปีหน้า ปีหน้าหรือว่าปีต่อไปถ้าได้เฮ็ดก็ไปสอนรุ่นต่อไปคนใหม่สอนกันไปเรื่อยๆ
ซีซีรุ่นที่สิบแปดครับ
เออซี
ครับ
ที รุ่นที่สิบแปดเดี๋ยวก็รอสอนรุ่นที่สิบเก้ารุ่นยี่สิบไป เพราะว่าเบาหน่อยก็อาจจะไม่ได้อยู่โดนปานนั้นพี่น้องอาจจะอยู่อีกประมาณสักสิบปีก็พอแล้วกลับบ้าน <laughs> นี่ครับพี่น้องต้องสอนไปเรื่อยๆให้เป็นสุคนเปิดต้นนั่นก้อนนั่นต้นนั่นงาน้อยเห็นบ่าววิทย์นั่น นี่ อันนี้ของเบาน้อยนี่สงสัยสงสัยของคนสอนนี่จักสิติดบ่ติดเด้อเปิดเบิ่งดูของคนสอนนี่ อือ
เอาง่ายหน่อยก็นะครับ
เอางาใดก็ได้เปิดทั้งสองเลยนี่เปิดได้เบิ่งหมดเลย
โอเค
บ่ติดก็ตายมีสองอย่าง <laughs> เอาพี่น้องอันนี้บ่าวน้อยเฮ็ด เฮ็ดหมายไว้เปรียบเทียบให้พี่น้องเขาเบิ่งซื้อดอก
แทนแทนแท
เป็นนั่นแต่โอ้บ่ตายคือกันพี่น้อง
น โอ้ติดเบิร์ดวะของเจ้าติดสองเบิร์ดทุกงาเลย
บ่ตายแต่ของบ่าวน้อยติดทั้งสามพี่น้อง
ติดทั้งสามไหมวะ
ติดทั้งสามแต่ว่าอันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนี่คือว่า ตัวนี้จะเอางาเขียวครับพี่น้องเขียวเข้มครับพี่น้อง เขียวเข้มแล้วความใหญ่ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเขียวเข้มเอาเสียบไว้ป้าวิทย์เสียบไว้ก่อน
ครับ
มันจะเปิดโดนบ่ดีมันจะช็อกอากาศแล้วมันไปต่ำยอดอ่อนมันเท่านั้นแหละมันล้ม นี่ครับเขียวเข้มถือว่าติดพี่น้องผ่าน นี่ครับ ของเบาหน่อยแตกถึงสามเลยว่าประวิตรว่า
แตกเบิร์ดเลยวะ
ธรรมดาละคน
สมกับเป็นอาจารย์นี่วะ
คนเคยคนเคยเห็ดกับคนหัดเห็ดใหม่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางนี้ลงให้ดี เออ คือว่าคนเห็ดประจำเดี๋ยวเดี๋ยวมันสูงพดเอาลงอีกนี่เห็นว่ามันติดนี่
เอามันเคย
เออลงมาพี่คำเบิงคำเบิงก่อนก็ได้ก่อนที่มัดนี่เอาลงมาพี่ เออนั่นแหละ คนที่ว่ามันคนเห็ดประจำกับคนบ่ค่อยเห็ดเนาะครับพี่น้องกับมันก็ โดนๆไปก็เก่งเบิดละคนเฮาสอนเอาไอ้หัดเอาครับพี่น้อง เป็นเบิด เปิดเบิ่งงานนั่นอีกเด้อ
ได้ครับ
จำได้แล้วนี่ต้นนี้แล้วนี่แสดงว่ามี มีคนมาแกะถุงออกเปิดอีก ตัวนี้ต้องปิดไว้พี่น้องบ่ให้อากาศเข้า นี่เอารุ่นตอนดูบาวิท
เอาแล้วนะ
เอาดูตัวนี้ตายวะเนี่ยสมคำคุยไว้อะนะ เอ้ยแตกทั้ง้สามครับพี่น้อง
โอ ยทั้งสามนะครับ
แตกสามมือเก่าอันนี้เบ้าน้อยจะเปรียบเทียบหลายอย่างนะครับพี่น้องเอาแบบบ่มีหัว เอาแบบบ่มีหัวพร้อมแต่ว่าตัวนี่ครับติดเบิดครับพี่น้องนี่เอาแบบบ่มีหัวติด
ขนาดขนาดมุ้งคอเนาะ
ครับบ่มีขอติดเบิดแบบนี้แตกงามพี่น้องบ่มีขอเนี่ยเพิ่นจะแตกสลับกันครับถ้ามีขอเพิ่นจะออกเป็นจุ่มแบบนี้ครับพี่น้องมันจะบ่งามออกเป็นจุ่มนี่ครับมันจะแตกใส่ขอเอาปิดไว้บ่วิทย์
มาฐานดีๆ
ปิดไว้ กำลังงามๆอีกอาทิตย์นึงเนี่ยมาเช็ค ติดทุกกิ่ง สามกิ่งติดทุกกิ่งพี่น้องนี่ถือว่าผ่านครับ มาตรฐานเสียอย่างเดียวถุงจากน้อยอยู่พี่น้องแต่ถุงใหญ่ก็นี่จะดีอยู่ นะครับ มัดดีๆนะลมมันแห้ง อืม นี่ทางเหนียวขึ้นจักหน่อยบ่วิทย์บ่ถึง อืมมัดไว้ดีๆ
ครับผม
วันนี้บ่าวน้อยจะพามาเบิ่งที่ว่างาแก่พี่น้องนี่งาแก่จะเป็นจังได ตัวนี้คือเขียวเข้มนะพี่น้องนี่ ที่บ่าวประวิตรเปิดเมื่อกี้คือเขียวเข้มครับ เขียวเข้มนะครับ เขียวเข้มแล้วก็เป็นตรงที่ว่า บ่าวน้อยจะเอาก้านแบบนี้ครับพี่น้องเอาก้านเอาช่วงก้านแบบนี้ทาบครับนี่เอาก้านทาบคือตัดหัวตรงนี้ทิ่มนะครับนี่ จะบ่ใส่หัวนะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับจะบ่ใส่หัวติดแบบนี้จะบ่เป็นหัวแบบนี้มาเบิ่งตัวที่บ่าวประวิตร
แน่นะครับ
เบิ่งต้นใหญ่ นี่ผมอยู่ทางพุ่นเอาวิทย์อยู่ทางพุ่นเปิด อันนี้งาใหญ่นะครับพี่น้องนี่งาใหญ่ อันนี้งาแก่บ่าวน้อยทาบงาแก่นี่ครับ อันนั้นคือว่างาเขียวเข้มพี่น้องเขียวเข้มนี่ติด แตกทั้งสามแตกงามๆเลยเขียวเข้ม อันนี้เบิ่งแก่ๆเอารุ่นน้ำกัน
ครับ
เป็นไดแก่ๆเนี่ย
เอาลองดู
งาแก่เป็นได งาแก่ก็แตกคือกันบาวิดนั่นแตกเบิดพี่น้องนี่ครับ
โอ้แตกเบิดนะ
งามเหมือนครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้แตกสองเนาะ
แตกเบิด แตกสามครับนี่เริ่มงอกแล้ว
สามบ่โอ้โอ้ทั้งนี้ก็แตก
เดี๋ยวงอก
โอ้เริ่มงอกเบิดแล้วครับพี่น้องแตกเบิดแล้วครับนี่ออกแตกยอดเบิดครับพี่น้องนี่ครับถือว่ามาตรฐานเอาปิดไว้ ตัวนี้มันถุงมันน้อยครับถุงมันน้อยเบาน้อยก็เลยเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้องให้มันงุ่มเข้าไปถุงมันน้อยนะครับ นี่ครับแล้วแต่เขาสิ ดัดแปลงเอาพี่น้องเนี่ยมันแตกงาเดี๋ยวมันก็ยืดของมันออกเองครับ อืม เอามัดไว้ จะแก่จะอ่อนก็ติดเบิดมันอยู่ที่การทาบเนาะบ่ได้เนาะ สรุปแล้วแตกสูสีกันว่าตัวใดแตกงามเหมือนกัน แต่เบิ่งแล้ว
ตัวต้นอ่อน ตัวตัวนี้เนี่ย
ตอน ตอนจะงามกว่าหน่อยนึงเนาะ
แม่นครับตัวอ่อนเนี่ยมันงอกไวกว่า
มันงอกไว้กว่าหน่อยนึง เปอร์เซ็นต์การงอกคือว่ามันงอกพร้อมกันทั้งสามคือว่ามันแตกยอดทั้งสามเลยนะ
ตัว
เออตัวนี้แตกแตกอยู่แต่ว่าบ่แตกพร้อมกันเบิดทั้งสามมันจะบ่งามพร้อมกันนะความหมายนะ แต่ว่าตัวนี้จะตายยากถ้าเปรียบเทียบแล้ว
ถ้างอกหลาย ตัวที่บ่มีของอกหลายกว่านี่
บ่ถ้าเปรียบเทียบแล้วตัวเฮาแก่งาแก่ๆแบบน่ะที่ติดน้ำตาลน่ะถ้ามันแตกออกมาแล้วมันจะตายยากนะ คือมันจะติดเลยแต่ว่างาที่ว่าเขียว เขียวเข้มเนี่ยบางเทีมันมันมีโอกาสตายหลายเพราะมันแตกขึ้นมาใหญ่แล้วมันก็ตายเอาเปิดเบิ่งตัวนี้ตัวนี้อันตรายพี่น้องลมมันแหง
ตรงไงเนาะ
ลมมันแหงงาใหญ่ถุงใหญ่มันที่แตกว่าลองเบิ่งเอา งามใหญ่พี่น้องเอามาลุ้นน้ำกัน จับไว้ดีเด้อ ยังไปต่ำใบขาดแล้วลมพัด บ่น้อยเอางาใหญ่งาแก่ใส่พี่น้องนี่ครับก็ถือว่าแตกพี่น้องแตกคือกันบ่ตาย
ออกสองครับ
ออกสองนี่ครับออกสองแต่ว่าจะซ่าคันเปรียบเทียบแล้วจะซ่าซ่าก็กันอยู่ คันคันให้เปรียบเทียบสิซ่าอยู่ก็ประมาณสามมือ เนาะ ซ่าอยู่ประมาณสามมือเห็นบ่ครับมันจะแตกน้อยๆแต่ว่าใส่งาเขียวเข้มจะแตกใหญ่ครับพี่น้องแล้วงาน้อยๆน้อยแต่ว่าตัวนี้เบ้าน้อยใส่บักใหญ่เลยครับพี่น้องสัมปมือเลย คุณครับบักยางแก่เลยแต่ว่าก็ทับได้คือกันพี่น้องครับบ่มีเอาปิดไว้ อีกตัวหนึง ตัวนี้ตัดสินเลย แต่ว่าตัวอ่อนนี่คือว่ามาตรฐานแล้วตัวอ่อนนี่แตกเบิดติดเบิด สรุปแล้วเดี๋ยวบ่าวน้อยเปิดตัวนี้เราจะสรุปไปพี่น้องเขาเบิ่ง ลมมันแห้งมันยากจังหน่อย พุ่นลมพัดอยู่
เอาเอาเอาลงเอาลงจำก่อน
โอ้พุ่น เออลมแห้งเอา ลมแห้งพี่น้องลมแห้ง เดี๋ยวล้อรุ่นอีกพี่น้องล้อรุ่นอีกกิ่งหนึ่ง บ่าวน้อยจะสรุปให้เบิ่งมันว่าเป็นจังได เพื่อพี่ๆน้องๆบ้านเขาจะได้เอาไปปรับใส่เอาไปทาบไปลองเบิ่ง แบบใดจะดีนี่ครับกิ่งกลาง อันนี้ก็งาใหญ่คือกันบ่าวน้อยเฮ็ด เอาแบบบักใหญ่เลยพี่น้องเอาแบบใหญ่อย่างแก่เลยคือเปรียบเทียบครับพี่น้องถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้เขาก็บ่ฮู้ว่าแบบใดมันดีบ่ดีนะครับ เขาต้องเปรียบเทียบเบิ่ง เพื่อจะเอาไปปรับใส่นี่ครับพี่น้อง บ่าวน้อยเอาเห็นบ่ครับบ่ตายครับพี่น้องติดเกลื่อน แตกทั้งสามนี่
แตกต่าง
นี่แต่ว่าตัวใหญ่สุดนี่แตกซ่ากว่าหมู่ ตัวนี้ก็แตกขึ้นมายาวจักหน่อยพี่น้องนี่แตกทั้งสามเลยครับนี่
กำลังงอก
กำลังงอกงามๆเลยครับ คุณพี่น้องเบิ่งเอารถซ้ำปูมือ บักยางใหญ่ ใหญ่แล้วก็ติดน้ำตาลนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ว่าถ้าเพิ่นติดแล้วเพิ่นจะตายยากครับตัวนี้ ติดแล้วคือติดเลยนะครับแต่ว่าจะซ่าจักหน่อย สรุปแล้วจะแตกอยู่สองแต่แตกซ่ากว่ากันอยู่วันสามสี่มื้อนี่แหละ นี่ครับพี่น้องเอาปิดไว้บ่ประวิตรบัดนี้ คือสรุปให้พี่น้องเขาเบิ่งครับพี่น้องบัดนี้ งาใหญ่ งาใหญ่แล้วก็งาแก่ติดน้ำตาล สรุปแล้วจะซ่ากว่าครับพี่น้องจะซ่ากว่า สู่แบบงาประมาณซ้ำ เออ ซ้ำนิ้วก้อยเขาพี่น้องซ้ำนิ้วก้อยหรือว่าใหญ่ซ้ำปากกาเขาเนี่ย นะครับซ้ำปากกาเขียนครับพี่น้องพอดี ให้เพิ่นเขียวแล้วความ ความที่ว่าแก่อ่อนเพิ่นนี่ให้เรียกเอาเป็นเขียว เขียวพอดีครับพี่น้องเขียวพอดีกำลังจะเข้มนะครับบ่แม่นเขียวอ่อนนะครับ ให้เขียวพอดีเขียวเขียวเลยนะครับพี่น้องอ่อนหลายก็พอดีครับ นี่ครับให้เรียกเอาเขียวเขียวแบบนี้ครับพี่น้องนี่นี่ครับ นี่ครับให้ออกเขียวเขียวจังซี่ครับพี่น้องเขียวกำลัง ให้เขียวเขียวงามๆนี่ครับพี่น้องเขียวเขียวงามๆเนี่ยงาความใหญ่เพิ่นก็เอาประมาณนี้พี่น้องจะพอดีเลยนี่ ซ้ำนี่หรือว่า ซ้ำนี่หรือว่าซ้ำนี่พี่น้องนี่ ซ้ำนิ้วก้อยนะครับ ซ้ำซ้ำนิ้วก้อย หรือว่าซ้ำนี่ก็ได้ครับพี่น้องนี่สรุปแล้วแบบนี้จะแตกเร็ว แตกเร็วแล้วก็ติดง่ายครับพี่น้องการเสียบกิ่งจะติดง่ายกว่านะครับ นี่ครับจะลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับพี่ๆน้องครับนี่ครับ สำหรับงาใหญ่ๆแก่ๆเพิ่นก็ติดเกลื่อนพี่น้องแต่จะติดซ่ากว่า นะครับแต่ว่าถ้าเพิ่นติดแล้วเพิ่นจะแข็งแรงเพิ่นจะใหญ่เร็วกว่านะความหมายนะครับแต่เพิ่นจะติดซ่ากว่าซื้อครับพี่น้องครับสรุปแล้วคือว่าเอางาแบบ น้อยๆเขียวเข้มนะครับพี่น้องเอาเขียวเข้มงาน้อยพอดีซ้ำปากกาเขาเนี่ยครับพี่น้อง ซ้ำปากกาเขียนนะครับ หรือว่าซ้ำนิ้วก้อยเอามาใส่มันจะดีกว่าครับพี่น้องครับสรุปแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องพอดีครับนี่ผมว่านี่ครับนี่ ตามที่ทาบไปเมื่อกี้นะครับพี่น้องนี่ครับ งาซ้ำนี่ครับพี่น้องนี่นี่ครับ นี่ซ้ำนี่พอดีพี่น้องนี่ซ้ำนี่ งามๆเขียวกับเขียวซ้ำนี่ครับพี่น้องนี่ อาจจะบังแดดจังหน่อยนะครับเงานี่ครับ เอาเขียวเขียวซ้ำนี่พี่น้องนี่ ความเขียวโอ้มันเป็นเงาครับพี่น้องนี่ครับ เขียวแล้วก็ใหญ่ซ้ำนี่นะครับเทียบแล้วก็สิประมาณนิ้วก้อยเขานะครับพี่น้องนี่ครับเทียบแล้ว ประมาณซ้ำนิ้วก้อยเขา นี่ครับสรุปแล้วคือซ้ำนี่มาตรฐานพี่น้องจะติดดีติดเร็วครับนี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับสำหรับผู้ใดจะ เสียบกิ่งหมกม่วงนะครับหรือว่าทาบกิ่งหมกม่วงจะเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ครับพี่น้องครับนี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามา ติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่ๆน้องๆครับ